สวัสดีค่ะ niniไร่ณิลชาค่ะ วันนี้นี่ก็จะมาล้างบันไดของช่างนั่นเองนะคะ เพราะคิดว่าช่างจะเข้ามาทำแก้ไขบ้านให้วันนี้นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ รอสองวันแล้วนะคะ ยังไม่มาวันที่สองนี้ก็เลย ล้างบันไดรอเลยจ้า เพราะคิดว่าต้องใช้บันไดในการ ปีนเพื่อที่จะไปยิงบัวบนในส่วนห้องโถงแล้วก็ห้องนอนแล้วก็ห้องของนิกนั่นเองนะคะ เพราะว่ากาวมันหลุดนั่นเองค่ะ ทุกคนต้องยิงทาแล้วก็ยิงใหม่ค่ะ แล้วบันไดก็มาอยู่หลายวันแล้วนะคะ ช่างก็ไม่มาสักทีจนฝนตกใส่ไปแบบอื้อหือแทบจะทุกวันแล้วค่ะ แล้วก็โดนดินโดนอะไรนะเราก็เลยคิดว่ามันจะเปื้อนบ้านเราค่ะ เราก็เลยล้างให้ช่างรอช่างกันหน่อยจ้า ใจดีมากๆเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> อันนี้มองข้ามเรื่องการใส่กางเกงขาสั้นไปก่อนนะคะ เพราะว่านี้ไปล้างห้องน้ำมานั่นเองค่ะทุกคนค่ะ พอคิดได้ว่าอ๋อเดี๋ยวช่างจะมาก็เลยรีบมาล้างบันไดก่อนนั่นเองค่ะ กลัวว่าเอ่อเดี๋ยวจะแห้งไม่ทันเอ่อเอาไปใช้ในบ้านนะคะ ก็เลยรีบมาก่อนเลยจ้า อันนี้ไปส่งน้องน้ำแข็งแล้วนะทุกคน แล้วก็เลยรีบเคลียร์งานบ้าน แล้วก็จัดการนู่นนี่นั่นให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ แล้วก็ล้างแบบนี้เลยฉีดน้ำที่เป็นโคลนออกให้หมดเลย บันไดก็จะเปื้อนหน่อยนะคะ เปื้อนมาจากส่วนของช่างที่เอามาจากแต่เดิมแล้ว นี่ก็ฉีดน้ำฉีดโคลนออกให้หมดเลยจ้า ใจดีไหมล่ะ ถ้าเจอเจ้าของบ้านแบบนี้จะโชคดีมากๆเลยนะคะ ช่างขา นี่เลยทุกคน แต่ถ้าใครที่อยากได้บันไดแบบนี้ก็สามารถที่จะ นี่จะทิ้งพิกัดไว้ให้ในใต้คอมเมนต์เลยนะคะ นี่เลยทุกคนมาช้ามากเดี๋ยวปักตะกร้าให้ลูก ให้ คุณลูกค้าเลยค่ะ ขอใช้รีวิวหน่อยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ โอ้ยไม่ใช่คุณช่างค่ะ นี่เลยค่ะ พอเสร็จแล้วล้างเสร็จก็ตากแดดไว้เลยจ้า รอช่างมานะคะ จะมาหรือเปล่าเนาะมื้อนี้นะ รอมาสองมื้อแล้ว นี่เลยค่ะ แล้วก็รดน้ำผักของเรานะ ตรงนู้นที่นี้ฉีดอยู่ก็เป็น อะไร มะเขือนั่นเองจ้าทุกคน เป็นมะเขือเปราะนะคะ เจ้าพญา แล้วก็เป็นมะเขือยาว สีขาว เขียว แล้ว แล้วก็สีม่วงนั่นเองจ้า อย่างละสองต้นนะคะ ปลูกเยอะไปกว่านี้ เดี๋ยวกินไม่ทัน นั่นเองจ้า แล้วก็ฉีดตรงนู้นหน่อย รั้วด้านนอกนะ อ่า ก็เป็นพริกนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ พริกก็กำลังงามนะคะ ต้นกำลังยืดเลยนะคะ จะรอเพาะก็น้องกำลังต้นเล็กอยู่ก็เลยไปซื้อมาปลูกเลยจ้า ลงดินเลย ดินเตรียมไว้แล้วปลูกตากดินไว้รอสามวัน อือหือ ลงเลยจ้า ฝนมาอีกดินชื้นเหมาะมากที่จะปลูก เห็นที่ฉีดไม่ใช่อะไรนะทุกคน เป็นอึน้องหอยทากนั่นเองจ้า หอยทาก ตุยเรียบนะคะ ทุกคนค่ะเหลือแต่มูลของน้องนั่นเองค่ะ เยอะมากติดกำแพงไปหมดทุกด้านเลยค่ะกำแพงก็ดำไปด้วยมูลของน้องค่ะ นิมีวิธีที่จะช่วยให้หอยทากหายไปจากแปลงผักได้นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวรอคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาบอกนั่นเองค่ะ ทุกคนเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แต่ตอนนี้ล้างกำแพงก่อนค่ะ